สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับมื้อนี้ก็พ่อกับผมครับพรานเบงค์คนหมานเหล็กในครับผม พาพี่น้องมาหาผึ้งเลยพี่น้อง อย่างเลาะโขกเลาะปลาครับผมไปเรื่อยเอื่อยเอื้อครับผม มาก็เห็นหางหนึ่งอยู่พี่น้องพอได้เล็มอยู่แล้วว่าครับ เพราะว่า อยู่ต้นงิ้วครับกัน หางสีตรงๆเติบอยู่พี่น้องแต่บ่ฮู้ว่า มันสิเต็มดีเมื่อใดนะครับนะ มื้อนี้ครับมาสองคนคือเก่าครับผม ทีมงาน ปลาแตก ผู้หนึ่งก็ไปหาตีนาพี่น้องอีกผู้หนึ่งจักไปมุมใดก็บ่ฮู้ครับผม ตีนาก็น่าสิห่วงปลาพี่น้องบ่น่าจะได้ออกมาครับผม เอาโอเคครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งผึ้งพี่น้องว่า หางมันสิใหญ่ ปานใดครับผม เดี๋ยวก็ขึ้นไปเบิ่งทั้งต้นว่าหางมันสิขาวอากลากอากลากบ่ครับไปครับลุยเลยครับผมไปครับผมไปเบิ่งผึ้งพี่น้อง ตีทอยจักยี่สิบตัวนี่แหละครับ เออถือว่าสูงเอาเรื่องอยู่พี่น้อง ครับอยู่ต้นงิ้ว แต่บ่มีหนามครับผม โอ้ใหญ่ๆพี่น้อง ครับ เริ่มเติมอยู่ครับผม โอ้ ไปครับไปเบิ่งลุ้นกันพี่น้องว่าสิออกเอาได้บ่ กิ่งไกลหน่อยๆแล้วครับผม เอาครับเดี๋ยวต่อถอยจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปพอกันอยู่กับหังเลยพี่น้อง ไปครับ โอเคครับผม อู้ได้นิดได้น้อยก็เอาพี่น้อง ว่าสิขึ้นมาหอด เอาซะเมื่อยเลยครับ โอ้ยอยู่ก็อยู่จะสุดยอดพี่น้องเลย ลมก็แห้งครับ ไหวไปไหวมาอยู่ น้ำอยู่ก็ตำดาบพี่น้อง เออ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 โอ้ เออโอ้ยน้ำจากไหนมาคมแท้ ว้าย โอ้เชี่ยโอ้เชี่ย โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ยิ่งกับควงหน้าอกอยู่พอดีเลยพี่น้อง ขั้นสิปลาดอกก็ จังไดอยู่พี่น้อง เนาะ โอ้ย เดี๋ยวแทะจังหน่อยนะ พี่น้อง ต่อได้แล้วครับ นั่งเด่นน้ำมันโดนฝน หลังค้อนก็ย่างผุพี่น้องเอ้ย เอ่อ มีแต่น้ำ นี่ไงครับผม เออ คมๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเออ โอ เคครับได้ที่แล้วพี่น้อง ครับ พอได้อยู่พี่น้อง นิดหน่อยก็ยังดี ดีก็บ่ได้หยังเลยครับ ถุงกับหัวตัวพี่น้อง ใส่น้ำพอ เดี๋ยวมาหลายถุงครับ จะน้ำดอกพะพายแหละพี่น้อง เออคนลาวเอิ่นต้นใน ดอกกลมคมเด้อ ก็ ม่วนบอกคักเลยพี่น้อง ครับตันปื้อลือเลยครับ วางไปก่อนพี่น้อง โอ้น้ำฝนม่วนเลยครับนี่ เบิ่งสูง ครับผม น้ำดอกกลมคมพี่น้อง คนไทยเอิ้นดอกพะพานนั่นละ คนลาวคนไทยเอื่นคนละอย่างคนละแนวพี่น้องเอ้ย เชื่อกับบ่ฮู้จักดอกครับบ่เข้าใจ เอื่นยากหลายก็ได้ ม่วนก็เอาครับ ดองยาพี่น้อง <coughs> แต่ดอกสาดดองยาบ่ได้เด้อครับเด้อ เมา บ่ดองยากับเมาอีกแล้วพี่น้อง เมาเหล้าบ่แม่นเมายานะครับ โอ้ลมก็แห้งครับผม โอ้เนาะโยกหมดต้นเลยเด้พี่น้องเด้ โอ้เสียกใหม่มือครับ โอเคครับผม ยามหอดพื้นละ ยามก็ยามหน่วยเดียว ไปครับผมพี่น้องลงต้นไปหาห้างไม้ต่อกันครับ ครับผมพี่น้อง ห้างที่สองครับ <coughs> งามๆครับผม น้ำติดตาครับผมหน่อยหนึง ครับ โอ้คืออยู่เด้พี่น้องเด้ ครับ หัวน้ำครับผมโอ้ผักขนาด เริ่มเทิมครับเนี่ย ขอหนึ่งครับผม อืม สุดยอดสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับผม โอเคครับผมตั้งกล้องเรียบร้อยดีครับ งามเลยพี่น้อง น้ำมีขางเดียวพี่น้อง อ่ามาควนเจ้าของครับ โอ้ยโอ้ย อู้คักพี่น้อง ควนครบ คักขนาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมาควนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะ เอาก็ไว้ตั้งใจก่อนพี่น้อง ที่ขึ้นมาถือคือเอาเดี๋ยววะครับ เนาะแม่นรถพี่น้อง ใช้หมดกัดตาวะพี่น้องที่เจ็บ โอ้เกสร หรือว่าม่วนนั่นแหละพี่น้อง ตัดตุ๊บเลย หน่อยนึงครับ เห็นเดียวพอพี่น้อง งาม โอ้ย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  สิหลุดมือเด้อพี่น้องเนี่ยโอ้ย ครับเดี๋ยวโรยจังหน่อยพี่น้อง เอ่อคืออยู่พี่น้อง งามขนาดครับลูกสาวอัคลา ที่ว่าเหลืองเออเฮ้อดูพี่น้อง สอนไปงามพี่น้อง แมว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 ปิ้ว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 หอดพื้นแล้วพี่น้อง เพราะว่าห้างนี้มันบ่สูงครับ โอเคครับผมไปครับพี่น้องลงต้นครับผม ครับผมพี่น้อง คือเก่าครับผมก็ มาส่งห้างครับผมก็ โอ้ส่งเรียบร้อยครับผมได้โอ้พอได้ค่าน้ำมันค่ากับข้าวกับน้ำอยู่พี่น้องมื้อนี้ พอคือคือครับผมก็ ถือว่า ใส่ได้อยู่ ที่เดียวครับผมก็ ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่แหละพี่น้องห้างห้างไหนเย็นๆเนี่ยก็บ่ได้ถ่ายครับผม ก็ได้อยู่ สามสี่ห้างครับผม ครับก็ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งแค่สองห้างเลยพี่น้อง พอ เป็นหูเป็นตาว่าเปิดเปิดแหน่จักหน่อยโอ้ น้ำก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับ ผึ้งยามนี่ จักจะเอาหยังมาดีครับผมดอกไม้ก็บ่ทันออกปานใด ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปครับผม สุดท้ายก็ไปฝาก พ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยครับเด้อไปครับผมสวัสดีครับ